กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กันด้วยนะครับ อยู่กับผมมิกกี้ ในวันนี้ผมจะ มาสอนวิธีการโหลด Survival Craft Mod เข้ามานะ ว่ามาโหลดยังไงเข้ามานะ อันดับแรกเข้ามานะ ไปที่ YouTube เข้ามานะ คือเราไม่สามารถหาโหลดใน ไอ้นี่ในอะไรนะ ใน Google Play Store ได้เข้ามานะเพราะมันไม่มี เราต้องไปกดที่ YouTube เข้ามานะ กดไปที่ YouTube เสร็จ พิมพ์คำว่า Survival Craft Mod APK 2020
พี่ดาวเขาหน่อย
แล้วก็หาเข้ามานะ เดี๋ยวผมหาแป๊บ แป๊บนะท่านผู้ชม หาแป๊บนึง ผมจำได้ว่าหาแล้วเจอเลยนะ ไม่ชื่อคลิปอะไรนะ หาดูก่อน เอ๊ะ คลิปไหนนะ
อ้าวเพชร
จำไม่ได้แล้วคลิปที่ผมดาวน์โหลดไหน
อ๋อ
ก็
สวัสดีค่ะประหลัด
จำไม่ได้ครับนะ จำไม่ได้คลิปเนี่ย โอ้
ไปไหนกันมาเหรอเพชร
หายไป คลิปหาย
ประหลัดก็ชวนมาเขาบอกเขาสนใจพี่ดาวอาศัยผมเป็นสะพานให้หน่อย
อ๋อ อย่างเงี้ย
โอ้
เขาเป็นพ่อสื่อแล้วเหรอ
แหม
ที่ฟัน
พี่ดาวก็
แป๊บ
ถ้าเป็นสนิทสนมไปบ้างก็ไม่เห็นเสียหายอะไร
วัดใต้อยู่ไหนนะ จำได้ว่าผมหาแล้วเจอเลยอะ
ไม่น่าด่านะ
หมดมันชื่อคลิปอะไรนะจำไม่ได้อะชื่อคลิป
วันนี้ยังไม่ไปตลาดอีกนะครับคุณดาว
ชื่อคลิป S ที่มันขึ้นต้นด้วยตัว
ยังค่ะ
S น่ะ
เชิญประหลัดลงมาก่อนสิคะ
แบบจำได้ว่ามันขึ้นต้นด้วย
ดาวจะหากาแฟ
S แต่ไม่ใช่อันนี้แล้วนะ
อ๋อ วันนี้ผมชอบกาแฟด้วย
S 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 S
เพชรค่ะเขาเคยบอกค่ะว่าประหลัดน่ะชอบดื่มกาแฟตอนเช้า
S S
ครับ คุณดาวจะลำบากเปล่าๆผมกับเพชร
นี่หรือเปล่า
ขอบคุณมากครับ
อันดับแรกขอตรวจสอบ
ดื่มสักแก้วก็ได้
โอ้ ยโหลด
ลองชิมฝีมือของพี่ดาวดูบ้างสิ
ไม่ใช่เข้ามานะไม่ใช่อันนี้
และจะลืมกาแฟ
นี่คลิป
เดี๋ยวจะต้องเรียกให้เพชรน่ะพามากินกาแฟที่บ้านพี่ดาวทุกเช้าไปเลย
นี่ คลิปนี้ครับ
ช่างพูด
แป๊บนะ
เชิญค่ะ
ครับ
คลิปนี้ครับ
หลงเชื่อเพชรซะหน่อย
โอ๊ย กดผิด คือถ้าผมกดผิดอะไรประการใดต้องขอโทษด้วยครับ
เราเห็นจะต้อง
นะครับ ชื่อคลิป
ทุกบ่อยทุกบ่อยแล้วมั้ง
นี่ชื่อคลิปครับนี่ ชื่อคลิปนี้นะครับ ชื่อคลิปนี้ แป๊บ เดี๋ยวผมเขียนก่อน แป๊บไม่ใช่ นะครับ ชื่อคลิปนี้นะครับ นี่คลิปนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับนะ
Ó.
และให้เพื่อนๆสังเกตครับนะตรงนี้
Mas se você encontrar uma orca aí com que esteja em algum lugar com
เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ สังเกตตรงนี้นะ ครับ
uns olhos vermelhos,
จะเป็น แบบวิธีการ
então é uma orca assim que não tá domesticada, porque essas aqui são todas domesticadas, né?
ดาวน์โหลดครับนะ แล้วให้เรา กดคลิกไป ตรงนี้ครับนะ
Pra você tá domesticando uma orca aí, é só pegar a sela
แค่ให้เรากดคลิกไปตรงนี้
e
แล้วกดนี้เสร็จแล้วก็ตั้งค่า เสร็จแล้วให้คุณกดตรงนี้ครับนะเสร็จแล้วมันจะมีให้ตั้งค่าครับนะคือจะมีให้เราตั้งค่า ให้เรากดไปตรงขึ้นเนี่ย คือให้เรากดไปตรงปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับ ก็แค่นี้ครับคลิปนี้เป็นเคสสอนวิธีการโหลด Survival Craft Mod นะก็บ๊ายบาย